สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมาสอน ขึ้นซี่หลบปั้มนะครับ หลบปั้มพวกใหญ่ๆครับหลบให้พ้นครับหลบยังไงครับ ดูนะครับ ที่ใช้ครับเป็นเบอร์153นะครับ เริ่มกันเลยครับ ครับผมแกะซี่มานะครับ เขาแยกงอมากกับงอน้อยนะครับหรือสั้นกับยาวนะครับ แยกออกครับ แล้วน้ำนะครับ มันมีฝั่งละ18นะครับ สั้น18ยาว18 2 4 6 8 10 12 4 6 8ครับผมเริ่มเลยครับเป็นการเสียเวลา ใส่ตรงไหนก็ได้ครับ ตามสะดวกเลยครับ ใส่ไปครับ1เว้น1นะครับ ดูเลยนะครับสอนแบบละเอียดนะครับ1เว้น1นะครับ
ไอเนส ฟังอันนี้ไหม
จับตัวยาวนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวสั้นวางนะครับ จับตัวยาวนะครับ ตัวยาวครับ ใส่ไปเลยครับ ใส่ทั้งหมดเลยครับ ตัวยาวตัวสุดท้ายนะครับ หัวยาวนะครับ ผมจับไว้นะครับ ระวังเพื่อนของมันวางไว้นะครับ จับไว้ครับ จับไว้แล้ว mark นะครับ ตัวนี้เป็นตัวยาวนะครับ ข้างหน้าของอีกฝั่งครับ ต้องเป็นตัวสั้นนะครับ ครับคือรูนี้นะครับ เป็นตัวสั้นครับ ข้างหน้าของตัวนี้เป็นตัวนี้รูนี้นะครับ ยกครับ ผมจับ mark ไว้นะครับ กลับด้านมานะครับ รูนี้นะครับ เป็นรูที่ผมบอกว่าเป็นตัวสั้นนะครับ นะครับ จับตัวสั้นมานะครับ ครับใส่ไปเลยครับ1เว้น1ครับ ตัวยาวนะครับ ใส่ไปเลยครับ เหมือนเดิมครับ เหมือนตอนที่แล้วครับ ยกนะครับ ยกแล้วก็เรียงหัวครับ ครับวางลงครับกับฝั่งระวางครับ ครับ ต่อไปนะครับ ใส่ โลนะครับใส่โล หาตำแหน่ง รู จุ๊บก่อนนะครับนี่ครับรูจุ๊บ จุ๊บนี้นะครับจุ๊บนี้ครับ สังเกตตัว งอน้อยนะครับสังเกตครับยกดูครับตัวงอน้อย นี่ไปตัวนี้นะครับใส่ไป รูแรกเหมือนเดิมครับรูแรกของซ้ายมือของรูจุ๊บนะครับ เป็นงอน้อยก่อนนะครับ ใส่ตรงไหนก่อนนะครับเดี๋ยวเราบิดเอาครับขอเป็นงอน้อยนะครับใส่ไปก่อนครับ นะครับ ใส่งอน้อยหมดก่อนนะครับ นี่งอน้อยนะครับใส่ไปแล้วครับนี่เป็นงอมากเราขยับเป็นมากครับเป็นงอน้อยเหมือนเดิมครับงอน้อย นับไปจากที่เราใส่ตัวแรกเป็น5นะครับ1 2 3 4 5ครับนี่เป็นงอน้อยนะครับ ตอนนี้เราใส่งอน้อยก่อนนะครับ อีก5ครับ เว้นนะครับเว้นงอน้อยเหมือนเดิมนะครับ5ครับ บิดไปตามรูนะครับบิดไปตามรูวงล้อ เว้นครับเว้นงอมากเว้นงอน้อยครับงอน้อย ครับ ครับเอาไหมครับ 1 2 3 4 5เหมือนเดิมนะครับ คนที่ยัง หัดทำก็นับเอานะครับ5ครับนับตั้งแต่ตัวแรกที่เราใส่ครับเป็น5หรือว่าเว้น3ก็ได้เว้น3แล้วจำเอาครับ ครับ5ครับ 1 2 3 4 5 5นะครับ นี่ครับ5ครับ5ครบแล้วนะครับงอน้อยครับ ฝั่งแนวกันนะครับ กับตัวล่างของตัวงอมากนะครับ ไขว้กันมาเลยครับนี่ครับ ไขว้กันมา จากตัวนี้มา1 1 2นะครับ ตัวที่ผมใส่เป็นตัวงอมากนะครับ เป็นอะไรครับ1 2 1 2 เสร็จแล้วครับฝั่งนี้นะครับ เสร็จแล้วครับกลับด้านเลยครับปึ๊บ หาตำแหน่งรูจุ๊บเหมือนเดิมครับรูจุ๊บรูจุ๊บตรงนี้ครับ รูจุ๊บยางในนะครับนี่ครับ หาตำแหน่งงอน้อยครับที่ใกล้เคียงนะครับ ตรงนี้ได้ไปตรงนี้นะครับนี่ใกล้เคียงครับ ใกล้เคียงครับ ครับใส่เลยครับ ถ้าเหมือนเดิมครับ แต่อีกฝั่งแนะนำนะครับให้รีบใส่ตัวงอมากเลยครับมันจะขัดนะครับนี่ครับ ถ้าเราไม่ใส่ไปจะขัดนะครับนี่ครับใส่คู่กันไปเลยครับ อีกฝั่งก็ต้องใส่คู่ครับมันจะขัดนะครับ ใส่ตามกันไปเลย นะครับนี่งอน้อยนะครับนี่งอมากนะครับใส่คู่กันนี้นะครับ ไปดูครับ1 2 3 4 5นะครับ ไปครับ งอน้อยจะอยู่ข้างบนครับงอมากอยู่ข้างล่างครับใส่ไปครับ1 2 3 4 5ครับจับแบบนี้ครับเป็น นี่งอน้อยนี่งอมากครับใส่เลยครับ นี่งอน้อยนี่งอมากนะครับ นี่ครับ วิธีสานซี่ครับเสร็จแล้วครับ ซี่หลบปั้มครับ เดี๋ยว เอามาจะทำคลิปขึ้นล้อให้ดูนะครับ ที่การขึ้นล้อ ครับนี่ครับขอบคุณครับ